ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม
เออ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 
ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม
เออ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  พลังพลังอาบานิตี จะเอานิตีพยพลมเออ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  พลมมือดังบานิตีเออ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 
เหรอมีปัดนิ้วตีนด้วยเหรอ ฮะ
ใช่
เหรอครับ
เลือดขยายออกมาเออเออ
เฮ้ย
เออเออ
ฉันเลือกกระจายออกมาเลยเหรอ กระจายหรือขยาย
กระจาย
เหรอใครพาร้องนี่
เทรน TikTok
แล้วหนูเปิด TikTok ตอนไหนนะอยากรู้
เปิด TikTok ในทีวีใหญ่ๆ
เหรอหนูเปิดด้วยเหรอ
มันมี TikTok ตัวทีวีใหญ่ๆให้ดูหนูก็อยากดูอ่ะ
อ๋อ น้าไม่
แต่ว่า ให้เลื่อนด้วยนะเลื่อนจนเยอะแยะ
อืม เหรอเพราะน้าไม่เคยไงน้าไม่เคยอยู่กับหนูตลอดน้าไม่รู้ว่าหนูดูอะไรบ้างแต่ละคืนนะมีแต่ยายที่รู้ใช่ไหม
ใช่
ครับ
แล้วตอนเย็นนี้หนูพาเปิดทีวีแล้วก็ พาเลื่อนนานๆจนกว่าจะเจอแล้วมาฝก็ต้องดูกับหนูถึงจะจำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะแฟดไม่อยู่หรอกเราจะไปดูข่าวนะแฟด
ถึงจะ
ให้หนูเอามาเล่าให้น้าแฟดฟังก็ได้น่ารักดี โอเคไหมครับ หนูก็ฟังแล้วหนูก็มาเล่าให้น้าแฟดฟังมาร้องเพลงให้น้าแฟดฟังน้าแฟดก็ชอบนะแบบนี้นะ
แค่เอานิตีไป ลมเอะอะเอะ
เราอยู่ปีเตอร์อยู่สีเขียวน้าแฟดอยู่สีอะไร สีอะไรเนี่ยนะเสื้อน้าแฟดสีอะไรเนี่ย
เหลือง
เออน้าแฟดอยู่สีเหลืองเราเป็นคู่แข่งกันนะ
ใช่
เออ
อืม
สีใครจะชนะกว่ากัน สีใครล่ะ สายแล้วนะ ซื้อของไม่ได้แล้วนะครับ
ว้าว จะได้ไม่ได้กินอะไร
ไม่ได้กินอะไรแล้ว เมื่อเช้ากินอะไร
ฮะ
เมื่อเช้ากินอะไร
กินขนมไง
กินแต่ขนมใช่ไหมยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่า
ใช่
เงี้ยวทำไมไม่ได้กินข้าว อุ้ยรถนะ เออจะ ผ่านไปได้ไหมเนี่ย
ขี้โคลน
กลัวมันมึนเออขี้โคลนกลัวมันสไลด์ เงียบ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  ต้องขึ้นแบบเอียง
ใช่
ๆขึ้นแบบตรงๆกลัวถอยหลัง ถลาหลังลอยถอยหลัง
ก็ใส่รองเท้าบูทกันหมดเลยนะ
เหรอใช่เหรอ น่าจะ
น่าจะไม่ใช่
น่าจะไม่ใช่ หนูใส่คนเดียวนั่นแหละไม่เป็นไรใส่รองเท้าบูทนั่นแหละมันจื้น จักจื้นไหมให้ใส่ตลอดนะไม่ถอดนะ ถอดแค่ตอนจะเข้าห้องนะครับ เอาถุงเท้าหรือเปล่าหนูได้ใส่ถุงเท้าไหมข้างใน
ใส่สิ
โอเค
แม่ใส่ให้หนู
โอ้ยทำไมไม่ดีจังเลย โอ้ยนะ โอ้ย นะเจ็บปวดขี้ เจ็บท้องปวดขี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปขี้ห้องน้ำอาคารมันเป็ดสิ
เออน่าจะไปขี้อาคารนะแฟไม่ไม่ขี้อาคารหนูหรอกอาคารหนูมันส้วมเล็กเด็กน้อย
ใช่
อ่ะ
มีห้องน้ำใกล้อาคาร มีโซ่ส้วมใหญ่อยู่
อ๋อของคุณครูเหรอ
ใช่
อ๋อครับครับ
ไปขี้ได้เลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาไว้จะมาเยอะลง ไป
โอเค
เข้าแถวหน้าห้องนะ ส่วนวันเกิดหนูน่ะ วันนี้วันเกิดหนู เดี๋ยว เดี๋ยวนะออกไปอันนั้นให้อ่ะลงก่อน
ของอะไรอ่ะเอาไปซื้อเค้กเหรอ
ออกไปซื้อขนมมาให้เพื่อนๆไม่ได้ซื้อเค้กเค้กมากินตอนเย็นครับ เดี๋ยวซื้อขนมมาให้เพื่อนๆกินเดี๋ยวมันไปซื้อให้ ไปลง
ตอนไหนอ่ะ
นั่นแหละเที่ยงเที่ยงใกล้เที่ยงเที่ยงเด้อ ก่อนกินข้าวเที่ยงอ่ะจ้าจะเอามาให้
โอเค
โอเคครับสวัสดีครับ
เอาให้ทุกคนเลยนะ
หนูเป็นคนเอาให้กับคุณครูเดี๋ยวคุณครูจัดการ ครับสวัสดีครับ